เรามาเปลี่ยนกันดีกว่านะว่าจะเป็นอะไร เป็นส้วมไหม ไม่ใช่ส้วมเก้าอี้ <laughs> เห็นเก้าอี้เป็นส้วมบ้าบออะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกเหมือนเดิมและก็จะมาเล่นแบบนี้กันชื่อว่า map ซ่อนหานั่นเองนะคะก็อารมณ์ประมาณว่าเล่นซ่อนแอบนะคะจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยเล่นเกมซ่อนแอบมาประมาณ10 กว่าครั้งได้แล้วนะตั้งแต่แบบว่าทำช่องมานะคะ นับไปนับมาประมาณ11 ครั้งอะครั้งนี้เป็นครั้งที่12นะที่เรามาเล่นแบบซ่อนแอบกันนั่นเองอะและนี่เลยนะคะที่ทุกคนเห็นอยู่ในวงเล็บตรงนี้มันบอกว่าเป็นแปลงร่างแสดงว่าเราเนี่ยสามารถแปลงร่าง เป็นอะไรก็ได้นะเพื่อทำการแอบนั่นเองโอ้โหแล้วก็บอกก่อนนะว่าแบบนี้เคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะที่กลับมาเล่นอีกเพราะว่ามันได้มีการอัปเดตนั่นเองนะทุกคนนี่เพิ่งอัปเดตเมื่อเดือนตุลาคมนะคะสดๆร้อนๆเลยแล้ววันนี้เราก็จะมาทำการเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนกันโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามันมีการอัปเดตอะไรขึ้นมาบ้างนะไปเล่นกันเลยแล้วตอนนี้เราเข้ามานะเราก็ <laughs> มาอยู่ตรงล็อบบี้เกมก่อนอีกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังเล่นอยู่อ่ะอย่างคนนี้เขาเป็นตำรวจตำรวจนี่คือมีหน้าที่หานะคะว่าใครแอบอยู่นะส่วนคนที่แอบอยู่ก็นี่ค่ะอย่างเช่นคนนี้แอบเป็นถังขยะนะคะส่วนคนนี้นะคะแอบเป็นอะไรเนี่ยเป็นเขียงเหรอนี่ค่ะเป็นเขียงโอ้โห รู้สึกว่าคนแอบนี่จะ advance มากเลยนะคะแต่ละคนนี่แบบแอบเนียนมากอะทุกคนอ่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็รอให้เพื่อนๆเราเล่นเสร็จก่อนแล้วกันนะเหลือเวลาประมาณ100 กว่าวินาทีเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีการอัปเดตอะไรบ้างอย่างตรงนี้นะคะมันมี skin นะคะเป็นปิกกี้นะทุกคนแต่ว่าต้องซื้อในราคา399 Robux ส่วนด้านนี้เป็นผู้หญิงนะคะใส่ชุดเหมือนตุ๊กตานะคะแล้วก็หิ้วตุ๊กตาหมีไว้ในมือนะคะคนนี้ก็ต้องจ่ายในราคา what that ราคาไม่ขึ้นนะคะ499 Robux พอเข้ามาใน map เนี่ยรู้สึกว่ามันมีการอัปเดตขึ้นมาเยอะแยะมากมายทีเดียวอ่ะตอนนี้นะก็จะหมดเวลาและ3 2 1 0นะคะก็มาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะรู้สึกว่าคนแอบชนะนะคะนำไป5-2ใช่ไหมสรุปนะคะเมื่อกี้ก็คนแอบชนะไปนะแบบซ่อนแอบนะคะในเกมโรบอกเนี่ยเล่นกี่ครั้งก็ยังสนุกนะทุกคนเพราะว่ามันมีอะไรอัปเดตตลอดเวลานะตอนนี้นะคะก็จะเข้าสู่โหมดการเล่นแล้วนะมาดูกันอ่ะใครได้เป็นเราเหรอไม่ใช่ดูว่าใครได้เป็นนะคะ อันนี้มันก็จะสุ่ม map นะทุกคนเป็น map water park นะคะหรือว่า สวนน้ำพอมาถึงเราได้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเหมือนเป็นลูกบอลนะคะ เราสามารถเปลี่ยนร่างได้นะคะโดยการกดตรงนี้นะทุกคนนี่ค่ะสามารถเลือกได้จริงเหรอเลือกได้เหรออ๋อเป็นเรือไม่รู้ว่าสามารถเลือกได้กี่ครั้งนะคะอันนี้พี่นิวก็เป็นเรือนะคะเป็นเรือก็เป็นเรือแต่เราต้องเป็นเรือที่เนียนนะทุกคนเราจะเนียนยังไงได้ <laughs> ไปแอบใต้นี้แล้วกันนะคะอ่ะโอเค โอเคทุกคนนะนี่ค่ะไปแบบเนียนๆเลยนะคะตอนนี้คนหากำลังจะออกมาแล้วนะโอเคหยุดแค่นี้แหละคนหากำลังจะออกมาแล้วนี่มาแล้วนะทุกคนซึ่งตอนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น มีคนหาถึง3คนเหรอ อุ้ยมีคนหา3คนด้วยกันเขาวิ่งมาแล้วนะคะวิ่งมาแล้วไม่รู้ว่ายังไงเขาจะมาต่อยเราไหมอย่านะอย่ามาต่อยเรานะเขาอยู่นู่นกันนะคะที่เราทำได้คืออย่าขยับมาเอ้ยมันอยู่นู่นตำรวจเฮ้ยตำรวจอยู่นู่นนี่ค่ะทุกคนตื่นเต้นจะมัดเลยเราก็แอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะคนนี้คือใครเนี่ยชุดดำมาเลยนะคะไม่ได้ใส่ชุดตำรวจด้วยเขาเป็นใครสงสัยว่าซื้อ skin มานะทุกคนตอนนี้เหมือนกับว่ามีคนหาอยู่3คนนะคะและก็มีคนแอบอยู่4คนอุ้ยมันมาทางเราอุ้ยตกใจหมดแต่มันไม่ต่อยเรานะคะมันไม่ต่อยเราโอ้โหอยู่ดีก็โผล่มาตรงเราตกใจหมดเลยอ่ะตอนนี้อยู่นิ่งๆนะทุกคนให้ตายเถอะตอนนี้คะแนนเท่ากัน3-3แล้วนะคะยังไงมันมาทางเราอุ้ยอย่าต่อยโอ้ยโดนเต็มๆเลยนะคะมันรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเราเป็นเรือโอ้ยมันฉลาดเหลือเกิน ตอนนี้คนหานำไปแล้วนะคะส่วนคนแอบเหลือ2คนเท่านั้นมาดูกันว่าเพื่อนเราแอบเป็นอะไรนะคะนี่ค่ะคนนี้เป็นคนหาเลเวล15เลยเหรอดูดิ เลเวล15เลยนะคะต้องเล่นบ่อยขนาดไหนเดี๋ยวนะคนแอบอยู่ไหนอ่ะ มีเพื่อนเราแอบเป็นอะไรเนี่ยวัดแดดไม่เห็นเดี๋ยวนะเพื่อนเราแอบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ใต้นี้อีกคนนึงอ๋อนี่ไงอีกคนนึงเป็นอันนี้นะคะเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นหรือไม่ยังนะคะยังไม่มีใครเห็นนี่เป็นอันนี้ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ30กว่าวินะคะตอนนี้เราลุ้นกับเพื่อนเรามากเลยนะคะเอ้าโดนไปแล้วเหลือหนึ่งคนตอนนี้คนแอบเหลือ1คนอ้าวเป็นอันว่าเกมจบนะคะ Hider เป็นฝ่าย win นะคะโอ้โห แต่ Hider ก็ยังชนะอยู่นะทุกคนเพราะว่า Hider เหลืออยู่คนหนึ่งโอเคเมื่อกี้เวลาหมดพอดีนะคะแล้วก็คนแอบเนี่ยคือ Hider ใช่ไหมเหลือคนหนึ่งอ่ะก็แปลว่าคนแอบก็ยังชนะอยู่นั่นเองมาดูในรอบต่อไปนะคะว่าพี่นิวจะได้เป็นคนหาหรือว่าคนแอบนะมาแล้วนะคะบึ๊บบึ๊บเฮ้ยรู้สึกว่าเราเป็นคนหานะทุกคน เป็น map Sweet Home นะคะตอนนี้มันก็ต้องนับเวลาถอยหลังก่อนนะเพื่อที่จะให้คนแอบเนี่ยได้ไปแอบให้แบบเรียบร้อยก่อนนะคะจะสังเกตว่าคนหาเนี่ยสามารถซื้อ skin เปลี่ยนได้ด้วยนะอย่างคนนี้นะเป็น skin คาวบอยผู้หญิงนะคะน่ารักทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เรามีตังค์อยู่ไม่กี่บาทเพราะฉะนั้นเรายังซื้อ skin อะไรไม่ค่อยได้นะคะอ่ะไปละ ตอนนี้นะคะคนหา4คนก็เข้าไปในบ้านแล้วเราต้องหาจุดผิดสังเกตให้ได้นะทุกคนนะข้างบนโทรศัพท์ทุกคนโทรศัพท์โดดไปเลยโดดไปหามันนั่นไงมีคนจับโทรศัพท์ได้คนหนึ่งแล้วนะคะมีอะไรอีกเราต้องหาให้ดีๆทุกคนอย่าไปต่อยสุ่มสี่สุ่มห้านะ เก้าอี้นี้ใช่ไหมไม่น่าใช่นะทุกคนเดี๋ยวนะเราต้องหาจุดสังเกตนะคะเดี๋ยวนะ What that อันนี้คืออะไร รองเท้าไม่รู้ใช่ไหมต่อยก่อนฮึบเอ้ยไม่ใช่หมดไปแล้วอ๋อรู้สึกว่าเฮ้ยขยะถังขยะต่อยเลยถังขยะโอ้โหต่อยให้โดนต่อยไปโดนไปแล้วหนึ่งดอกนะคะโดนไปแล้วหนึ่งดอกลองดูมุมมองแบบขยายดูนะทุกคนมีอะไรขยับหรือเปล่าตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังช่วยกันหาหุ้ยมีการแบบว่านี่เลยเพิ่มหัวใจนะคะตอนนี้พี่นิวก็เพิ่มหัวใจไปแล้วดวงหนึ่งบอกเลยนะคะว่ายากยากน่าดูตอนนี้ก็ยังเหลือคนแอบอยู่4คนอุ้ยเดี๋ยวนะมีปริศนาให้ทายอ๋อเขาบอกว่าเป็นรูบิกอ๋อแอบเป็นรูบิกเหรอรูบิกนี่ไง ใช่ไหมไม่รู้อ่ะเอาต่อยไปก่อนแล้วกันหุ้ย ไม่ใช่อันนี้ล่ะรูบิก ไม่ใช่อีกโอ้โหเดี๋ยวนะลงรถ ไม่มีอะไรที่แบบว่าผิดสังเกตเลยอะ ยากหมดเลยว่ายากทุกคนเวลาจะหมดแล้ว4 3 2อุ้ยเดี๋ยวนะโทรศัพท์อุ้ยมีคนเป็นโทรศัพท์อยู่ข้างนอกอ่ะโอเคนะคะปรากฏว่าคนแอบก็ชนะไปอีกแล้วนะครับท่านก็สรุปนะคะคนหาแพ้อีกแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่นิวได้ตังมา115 บาทนะคะลองมาสุ่มกระชับปองดูดีกว่านะคะว่าเราจะได้เป็นอะไรมาเลยเยี่ยม What that ฮะ ได้เป็นอะไรเป็นกล่องเหรออ่ะมาดูด่านต่อไปเป็นด่านร้านอาหารนะคะ มาถึงแล้วก็เป็นถังขยะเลยนะทุกคนโอเคตอนนี้เราได้เป็นคนแอบนะคะนั่นคือคนหากำลังอยู่ข้างนอกกันมีคนหา3คนนะคะในตานี้ เรามาเปลี่ยนกันดีกว่านะว่าจะเป็นอะไร เป็นส้วมไหม ไม่ใช่ส้วมเก้าอี้ <laughs> เห็นเก้าอี้เป็นส้วมบ้าบออะลองดูนะเดี๋ยวนะตรงนี้เนียนไหมเฮ้ยเนียนอยู่นะทุกคนเนียนอยู่เนียนอยู่ตอนนี้เราก็เป็นเก้าอี้นะคะก็เหลือเวลาประมาณ10กว่าวินะคนหาก็จะถูกปล่อยตัวออกมาแล้วโอเคเราจะเป็นเก้าอี้ให้แบบเนียนที่สุดดูซิว่าเราจะโดนจับได้หรือไม่นะคะมาแล้วนะคนหาปล่อยตัวมาแล้วเฮ้ยตื่นเต้นอย่านะอย่านะโอ้โหมันต่อยของไปมั่วเลยนะคะอย่ามาทางนี้เด้อมันมาแล้วไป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 อย่ามาทางนี้โอ้โหตอนนี้เพื่อนเราโดนจับไปแล้ว1คนนะคะมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยแต่มันก็เดินไปห้องอื่น <laughs> อย่ามาห้องนี้เด้อห้องนี้ไม่มีอะไรหรอกมันไปไหนแล้วมันก็เอ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยมันกระโดดขึ้นมาบนเราต่อยไหมไม่ต่อยนะทุกคนแต่มันกระโดดขึ้นมาบนเรานะคะโอ้ยยังไงยังไง <laughs> เนียนเนียนมันไม่กล้าต่อยทุกคนเพราะว่ามันกลัวหัวใจมันลดนะคะหมดเวลาสักทีดิหมดเวลาสักทีทำไมไม่หมดเวลาเอ้ยอุ้ยจะมาไกลๆไปไกลๆไปไกลๆไปเลยอย่ามาไปนู่นไปนู่นแหละไปเลยไปต่อยเก้าอี้ตัวอื่นเหลือเวลา10 วินาทียังไงอุ้ยโหมันเฉียดเราไปเอาแล้ว5 4 3โอ้ยอย่าเพิ่งมาหมดเวลาเย้ เรารอดนะแต่ว่าเราไม่ได้ MVP What that ทำไมอะวันนี้นะพี่นิวก็ได้พาทุกคนมาเล่น map ซ่อนแอบกันนะคะโอ้โหสนุกมากทีเดียวเพราะว่า map นี้ได้มีการอัปเดตอะไรขึ้นมาใหม่ๆเพียบเลยมีด่านใหม่ๆนะคะให้เราแอบกันสนุกมากอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะอยากให้มาเล่น map ซ่อนแอบอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บมาดูรอบนี้ก่อนดีกว่าว่าเราได้เป็นอะไรเป็นคนแอบอีกแล้วนะคะจะเป็นด่านอะไรมาดูกันเป็นด่าน water park อีกแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ได้เป็นอะไรอะ ได้เป็นที่พายเรือนะคะได้แอบเป็นที่พายเรือเปลี่ยนได้ไหม รู้สึกว่าจะเป็นบันไดก็ได้นะคะ เนี่ยวู้แต่มันดูใหญ่มากเลยนะเป็นที่พายเรือเหมือนเดิมดีกว่านะ <laughs> ดูซิว่าจะมีคนเห็นเราไหมนะคะเนี่ยเป็นที่พายเรือเอาแบบเนียนๆเลยนะเดี๋ยวนะทุกคนทำไงให้มันเนียนตรงนี้ตรงนี้โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันมาแล้วนะคะโอ้โหเปลี่ยนไม่ทันแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเห็นเราหรือไม่เฮ้ยทุกคนทุกคนมันมาแล้วมัน อ้าวเดี๋ยวนะมันไม่ชกเรา มันชกแล้วโอ้โห ทำไมมันเก่งขนาดนี้โอ้โหให้ตายเถอะ